อยาก อยาก
นายวันนี้เช้าแล้วเหรอเนี่ยเมื่อวานเราก็นอนเต็ม นายนี่ใช้วัน นาย ตื่นได้แล้ว
ฮะ
ตื่นได้แล้ว
เราขอโทษเพื่อนเราหลับอีกแล้วอ่ะ
คือวันนี้เราต้องใช้วันหยุดให้คุ้มเว้ย เหลืออีกยี่สิบแปดวันอะ
เออใช่
เรามีซื้อสติกเกอร์มาแต่งด้วย แล้ว
วันไม่เที่ยว
ฮะ
สิบวันเหลือสิบวัน
ไม่ไม่นะ นายมันหยุด สี่สิบวันตอนนั้นอะเอ๊ะสามสิบหรือสี่สิบวะ ไม่ตอนนี้อีกยี่สิบแปดวันก็เปิดเรียนตอนนี้เขาปิดเทอมไปเลยรัฐบาลอะ
ปิดเทอมไงเพื่อน
ใช่เขาปิดเทอมไหม วันหยุดชดเชยรถไฟฟ้านายลืมเหรอ
มันมันต้องแบบปิดเทอมรัฐธรรมรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่วันหยุดรถไฟอะไร อ่าหรือเปล่า
วันวันก่อตั้งรถไฟ
ไปอ่านจาก นายดูปฏิทินเถื่อนหรือเปล่า
<laughs> ไม่งั้นโรงเรียนเขาจะหยุดทำเพื่ออะไรล่ะ ไม่เห็น
จริง
ไม่เห็นคนมาเข้าโรงเรียนเลย
นายดูเว็บเถื่อนแล้วแหละ
เว็บเถื่อนอะไรโรงเรียนไม่มันมันไม่มีคนเลยนายโรงเรียน
ใช่ไง
ไม่ใช่อะวันหยุดแบบ รถไฟฟ้า
เพื่อนเราหายตัวว่า
นายมันนี่นายถ้า คือถ้า เราแบบเรียน ประมาณสี่วันแล้วฮะแล้วเราก็หยุดวันชดเชยรัฐธรรมนูญอีกสี่วัน
อืม
แบบโคตรเยอะอะ
เหรอ
วันหยุดโคตรเยอะ นายแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราแบบ ขอดูมือถือแป๊บนึง เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามา
ปีนต้นไม้เล่นอ่ะไม่มีอะไรทำ อ่ะก็ ไวไวไวไม่เธอ ไอ้จังไรกูกูจะจะจะจี จะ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 จี
นายนายนายมาดูมือถือเสร็จแล้ว เมื่อกี้เราพิมพ์หาวันปีใหม่ วันปีใหม่ก็หยุดแล้วนะนายวันปีใหม่อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าเราวันหยุดรัฐรัฐธรรมนูญหมดแล้วเราอีกสองวันก็วันหยุดชดเชยปีใหม่
ไม่เอาเราอยากไปเรียน
ไม่วันหยุดโคตรเยอะเลยว่ะ
เออใช่วันหยุดมันเป็นวันที่โชคดีมาก
แต่หยุดยาวๆก็รู้สึกเบื่อแล้วไง
ใช่
แม่งหยุดเลยนักหนาวอ่ะ
อืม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 คุณคุณนะ
เนี่ยเดือนเนี้ยแม่งหยุดโคตรเยอะเดือนธันวา
แม่ทำไมน้ำมาดูขุ่นๆอย่างนั้นไม่รู้ดูดิ
อันนี้คุณ
ใครใครมันเอาขี้ลงบ่อแม่น้ำ
ไม่รู้น้ำคุณคุณ ถ้าปลาไม่ตายก็
เออ
ถ้าปลาไม่ตายก็ดีนะ
น้ำมันอะ เราขอเราหิวน้ำ
หิวน้ำก็ไปกดตู้น้ำดิ อย่าไปกินน้ำมัน เนี่ยตู้น้ำอยู่เนี่ย เนี่ยนายตุน้ำถูกกว่าอีก เซเว่นสามสิบบาทอันนี้ยี่สิบบาท
Water
ว่าเถอะ
ไม่เสียเงินหยิบฟรีผู้บริโภค งั้นขอหยิบสักล้านขวดได้ไหม
มาหมดกันมั้ง นายนายนายเราไปทำงานอะไรดีวะ
หมดกระจอก
พูด ปีใหม่ต้องจ่ายค่าเทอมสี่แสนกว่าบาท
เฮ้ยตักน้ำบนบ่อน้ำเองได้
เออเออจากน้ำบนบ่อกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยนายนายนายน้ำกระปูนายที่นายลงไป นั่นแหละอยู่ในนั้น นายเรามีน้ำส้ม เอาเปล่า
ผึ้งแถวนี้เยอะมากเลยเนาะ
เฮ้ยนายนายเราต้องหาเงินแล้วว่ะ เขาบอก
ทำไมอ่ะ
ปีใหม่อ่ะโรงเรียนเขาจะคิดค่าเทอมสี่แสนกว่าบาท
กลับบ้านไปดูดดูดนมเล่นดีกว่าดีกว่ามาจ่ายค่าเทอมบ้า
ไม่คือโรงเรียนเขาให้จ่ายสี่หมื่น ไอ้สี่แสนกว่าบาท
ๆใครมันจะไหวเนี่ย
ค่าเทอมสี่แสนกว่าบาทเวน เราต้องทำงานจริงๆเหรอเพื่อน ฮะ
นาย
ฮะ
ยินดีต้อนรับเราขอยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเลย
ไปตายครับ
นายเออมันต้องทำได้ล่ะ ไหนทางนี้
เห็นปากใคร
วันนี้อย่าเมอ วันนี้
ต่อยหน้าแหก
อย่าเมอ
อย่าทำเป็นจริง
เรา เดี๋ยวนะเราได้งานท่อระบายน้ำอ่ะเอาเปล่า อุ้ยท่อระบายน้ำน้ำโคตรขุ่น เข้าโรงเรียนทำไมพวก เออวันนี้ครูไม่มานี่หว่าระเบิดโรงเรียนแม่งเลยเราเล่น โรงเรียนเราก็ไม่ได้ดูนะแล้วนะเฮ้ยนายนายหลบหลบหลบครูครูมา ครูธุรการนะครูผอมา หลบมา
มีคนมาสมัครเป็นนักเรียนแน่เลยนักเรียนใหม่
ไม่ผอมาด้วยวันเนี้ย
รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้โกโจก็เป็นนักเรียนใหม่นะแต่ว่าใครไม่รู้ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะ
เออ
อ่ะ โกโจน่าจะหลับสบายในโรงแล้ว
เออ โกโจยังไม่ตาย
จจำได้ไหมที่มันควร ที่มันต่อยตำรวจอะจำได้ไหมน่าจะโดน ประหาร
ต่อยตำรวจอะไรมันไม่เคยต่อย
มันต่อยโกโจอะมันมันติดคุกห้าล้านปี
นั่นมันครู ครูต่อยตำรวจ แต่ครูไม่โดนจับเพราะฐานะเป็นครูครูไม่เมายาบ้า
ค่ะ ที่ผมเป็นไอ้ตัวหนึ่ง
พี่นายครูมาครูมาครูมา พี่มาเร็วนายครูมา ครูมาเนี่ยแหละครูเดินมาแล้ว ครูจะมารดน้ำต้นไม้เรามาดูร้านนี้ดีกว่า เฮ้ยมีไฟแช็กขายด้วยเผาโรงเรียนเปล่าเราเลย
เขาโรงเรียนไม่ได้แล้วเพื่อน
เพราะใครเป็นคน
เพราะเราก็เป็นผอเหมือนกัน
<laughs> นายอย่าพูดอย่างนั้นนี่กินน้ำส้มก่อน
เราเป็นผอ
นายไม่ได้นายมานี่เร็วอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนดูตกใจ
เราเป็น นี่คือสระอา
นายมืดแล้วกลับบ้านกันเปล่า
เอากอไก่มาใส่
มืดแล้วกลับบ้าน
แล้วกออากา
นายกลับบ้านเร็วมืดแล้ว
นี่คือสระ เอาหอหีบมาใส่
มันมืดแล้วนายนายจะมัวจะเต้นไหม
อ่านว่า
เอ้เซ็นทรัลเปล่าไป
อะไร
ไปโดนเซ็นทรัลเปล่า
แวะอะไรเนี่ยมันหลายนาทีแล้วเพื่อนปิดแล้วมั้งสี่ทุ่มอ่ะ
เขายังไม่ปิดเขาปิดตีหนึ่ง
เขาเลยมาแล้วกัน
เขาปิดตีหนึ่งนาย ห้างอะ
มา
แต่ไม่
เขาปิดตีหนึ่งก็มา
ใช่เขาปิดตีหนึ่ง
อะไร ไม่รู้
เราเห็นป้ายเขาเขียนอยู่
ไม่ไม่ไม่เห็น
เคยเห็นมันเราเห็น
ฉันไม่เคยเห็นอุ้ยอ่ะ
เขาเคยประกาศ
อากูสยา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  สงปากว่ะ นายได้ได้กลิ่นปากใครไหม
เรากินน้ำส้มก็เลยมี
กินปั๊มน้ำมันเนี่ย
ไปเราไปนอนเลย
น่า น่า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 
นอนกันเพื่อน ว่า
เฮ้ยใครมันเขียนตัวเอ็มบนห้องเราเนี่ย
เราติดสติกเกอร์เอง
โอ้
ติดสติกเกอร์
เดี๋ยวนี้ซื้อสติกเกอร์ฮะห้าพันบาทแล้วเหรอฮะฮะใช้เงินมั่วซั่วเราอ่ะ
โอ้ยตกแต่งห้องเวียน
เงินมันมีไว้เผาเพื่อนเงินมันมีไว้เผา
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นง่ายเงินในกล่องเต็มเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ยเพื่อนเอาไปขายเลยเนี่ยทองเอาไปขายนะป้าพวกนี้เอาไปจำนำเอาไปจำนำ
ทองเวนอะไรมันคือแอมโล ไว้ใช้จ่าย นี่
ไม่ใช่
เปิดกล่องนี้เปิดกล่องธรรมดา
ทองทอง อ๋อ เราเจอทองของปลอมมันเป็นพลาสติก
ข้างบนน่ะเห็นเปล่า
ไหน
ไอ้สี เขียวๆอ่ะมันคือเงิน
เออรู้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 เหมือนเราไม่เคยเห็นเอ็มมาโลอ่ะ
เงินหนึ่งล้านบาทถ้าเป็นเอมเมอรัล